ซื้อของหน่อยค่ะ
จับเชือกไว้เยอะเรือหน่อย
นี่มา
อ่า
ขายยังไงคะกง
ขายยังไงเหรอขายเข่งละสี่สิบก็มีสามห้าก็มีครับนะ
มีหลายแบบปลาทูแมวก็มีคุณผู้ช
<laughs> นี่อันนี้ปลาทูแมว
มนี่ ปลาทูแมวเข่งเท่าไหร่คะ
ยี่สิบ
ส่วนใหญ่เขาซื้อไซส์ไหนคะกงคะ
ห้าสิบ
เอางั้นเอาห้าสิบเข่งหนึ่งปลาทูมาจากไหนเนี่ย
มาจากนี่เองบ้านปลาทูนี่เองเนี่ย
บ้านปลาทูของอากง
ครับนะ
อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
แปดสิบแล้ว
แปดสิบแล้วยังขายไปทุก
แปดสิบกับสองเดือนแล้ว
พายเรือขายอย่างนี้มากี่ปีแล้วคะกงขา
วิ่งเรือขายมาตอนพายเรืออ๋อห้าสิบปีแล้ว
ห้าสิบปีแล้ว
ครับ
กงขอไปที่บ้านหน่อยได้ไหมอยากไปดูวิธีการทำปลาทูว่าทำยังไงอ่ะ
ได้ครับได้ครับ
ได้ไหมจ๊ะ
ได้ครับ
ได้จ้ะอ่ะงั้นเดี๋ยวเราบุกไปบ้านกงดีกว่าบ้านปลาทูนะกงนะเดี๋ยวมาเจอกันที่บ้านนะแต่ก่อนมีหลายลำ
ครับครับครับ ครับ อ๋อใช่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 
ใช่ไหมฮะ เดี๋ยวนี้เหลือประมาณกี่ลำคะกง
มันมีเหรอมันก็ไม่ค่อยมีแล้วมีก็มีอยู่สามลำน่ะก็
เหลือสามลำหนึ่งนั้นคือของกงนั่นเอง
เออ สองแล้วก็หลานหลานสองลำ
อ๋อเหรออ๋อนี่ก็แสดงว่าเคยญาติกันหมด
ใช่
สมัยก่อนใช้พายเรือใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่พายเรือพายเรือ
ไกลไหมกง
มันก็ไกลอยู่เหมือนกันอ่ะไกลแต่ว่าอาศัยความเคยชินแล้วก็ไม่เหนื่อยไม่อะไรอ่ะ
อืมเพราะเราทำทุกวันนะกงเนาะ
อ๋อ ครับครับ
ถ้าเกิดเราทำไปชินๆทุกวันทุกวันเราก็จะชินละนะ
<laughs> ชินแล้วไม่ไม่เป็นไรแล้ว
กงอยู่คลองหนึ่ง อีกสองเฮียอยู่คนละคลองเพราะมีทั้งหมดสามคลองเฮียอยู่คลองไหนคะ
เออ ได้ ครับครับ
อ้อมนนท์เฮียล่ะ
บางเอบางกรวยจ้ะ
บางกรวยไม่ตีกันไม่แย่งกันอยู่คนละคลองไปเลยส่วนกงอยู่คลองนี้
ครับ
คลองนี้เลย
ของอย่างนี้
บางใหญ่เก่านี่เฮียรอนดอนเฮียขายมากี่ปีแล้ว
อ่า เชิญ
สี่สิบปีแล้วเฮียล่ะคะ
แค่สิบกว่าปีจ้ะ
สิบกว่าปีเองแล้วก่อนอันนี้เฮียไปทำอะไรมา
แต่แต่ ก็ก็ทำอยู่เนี่ยแหละทำอยู่
อ๋อแต่ไม่ได้ไปขาย
ก็ไม่ได้ขาย
ทำปลาทูอย่างเดียว
ทำ
ครับ
มาตอนหลังต้องแยกตัวละ
ปลาทู ทำปลาทูร่องปลาทูอะไรก็ว่าไปเออ
อ๋อกงขายปลาทูตั้งแต่เข่งเท่าไหร่อะถามเลย
บาทเดียว
กี่บาทนะ
บาทหนึ่ง
มีกี่ตัว
สามตัว
ตายละ
พอบาทหนึ่งแล้วก็มาเริ่มขึ้นราคาเป็นเท่าไหร่ครับผม
ก็เป็นบาทนึงก็มาสามบาทสี่บาทห้าบาทขึ้นมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆแหละ
เขาบอกว่าเทคนิคการขายของกงไม่ธรรมดาเขาบอกว่ามีเรียกแม่ยานางมาช่วยไปขายทำไงไหนกงเล่าให้น้องบุโกะฟังหน่อยค่ะ
อ่า อ๋อก็ก็บอกเขาอะด้วยพวงมาลัยอะนะพวงมาลัยแฝงก็บอกว่าช่วยให้ลืมหูลืมตาช่วยลูกค้าขายให้เรียกตาด้วยนะ
ค่ะ ให้ลืมหูลืมตาให้ค้าขายได้นะแล้วแล้วทำยังไงแล้ววิธีการทำ
ช่วยลูก เอ อ ก็เชิญเขาแล้วก็เสร็จแล้วก็ตบหัวเรือสามทีปักน้ำมันก็น้ำล้างก่อนไงล้างหัวเรือก่อนอ๋อ
อ๋อ กงถามหน่อยเคยขายปลาทูแล้วแล้วเรือคว่ำด้วยเหรอ
มีมีสมัยนั้นมันใช้เรือเล็กๆเรือบดเรือเล็กเล็กๆอ่ะ
จ้าจ้าจ้า
ขายไปขายมานั่งไปนั่งมาบางทีก็พลิกแล้วข้ามไปแล้ว
เพราะว่ามันมีคลื่นจากเรือลำอื่นใช่ไหมกงหรือยังไง
ไม่จ้องมันไม่ใช่มันมันโครงอ่ะมันพลิกได้
อ๋อ
ก็เหมือนแมงกะไซเลยล่ะหัดขับไอ้รถจักรยานน่ะ
อ๋อล่ำไงแล้วตอนนั้นน่ะเราคว่ำไม่ประทูประทูไปหมดเลยสิจ๊ะ
หมดเลย
คว่ำหมดเลยวันนั้นกลับบ้านฟรีเลยเมียด่าเลยค่ะ
ไปโดน โดนไม่ไม่ตอนนี้ยังไม่ยังไม่มีเมียยังเป็นเด็กอยู่เลย
กลับบ้านมาเมียด่าค่ะ อ๋อตอนนั้นยังเป็นเด็กอยู่เป็นวัยรุ่นอยู่
เออแต่แค่โดนตีเท่านั้นเนี่ย
เออก็เราก็ไม่รู้อะเนาะเตี่ยก็ตีเพราะว่า
เตียเตีย เตียเออเตีย
เราก็ต้องบอกเตี่ยว่าเตี่ยใครจะอยากให้เรือมันคว่ำล่ะ
เอ อจับขึ้นมาไง
จับขึ้นมา
จับขึ้นมาเอาจับขึ้นมาวางนี่ก่อน
แล้วก็วางในเข่ง
อ้าว นี่หักนี่จับสองมือเลย
นี่หรอ
ทางเอาหัวไปเอาหัวไปทางนี้ก็ได้
นี่หรอคะ เอาหัวไปทางนี้
เออแล้วก็นี่โน้มลงมา
โน้มรังลงมา
เออแล้วก็วางลงไปในนี้
วาย วาย วายไปแล้ว
<laughs>
ฉันพูดเลยฉันพูดเลยเดี๋ยวเจอแน่
เออเออ เออเดี๋ยว เดี๋ยวมา
ส่งฮ่องกงแน่นอน
เออ แล้วเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแล้วเออเออ
อ๋อ
หางหางหางก็กด
ห่างมันต้องยังไงกงคะ
กดนี่ไงกดให้แบบนี้ไง
อ๋อเหรอ
นี่
อย่างนี้เราหนูกลัวมันเจ็บอ่ะ
เออไม่ไม่ยาก แม่
อย่างนี้นะคะกง
ไม่เจ็บเออใช่
ตายแล้ว
เนี่ยจับจับนี่อย่างนี้
ขอโทษนะคุณผู้ชมค่ะที่อยู่ทางบ้านอย่าเพิ่งรำคาญเพราะรู้สึกว่าตัวเองมีความสามารถมากทำครั้งแรกก็ทำได้ดีเลย
นี่นะ นี่ไง เออเออเออ เออ
เอาเร่เข้ามาเร่เข้ามาก็อย่ามานั่งเฝ้าคอยไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรก็แค่มานั่งเมามอยของสด
ว้ายแต่ละมันไม่ได้ยากเลยนะเนี่ย
ไม่ยากไม่ยากตลกตลกมันก็พูดได้ด้วยนะ
เออยังไงอ่ะ
วะ สวัสดีครับอะไรเงี้ยสวัสดีครับอะไรเงี้ย
เออ เออมาขายปลาทูจ้ามาดื่มมาดริงตายแล้วอ้าวปากกว้าง
เออ ได้ เออเนี่ย เออแล้ว
ผมเป็นคนตลกเหมือนกันนะเนี่ยเนาะเออเออ
คุณ ตลกอ่ะ คุณคุณต้องการปลาทูใช่ไหมอ่าต้องการถ้าเอาเอาผมไปรับประทานหรือเปล่าครับ
ใช่ เอาไปกิน
มากินรับรองว่าติดใจผมแน่
เออ